อาจารย์คะรอยเลื่อนสกายคืออะไรยังไงคะทำไมมันถึงสั่นสะเทือนมาถึงกรุงเทพเลยคะอาจารย์
รอยเลื่อนสกายคือรอยเลื่อนที่ผ่ากลางอกประเทศพม่าครับ ขีดตั้งแต่ตอนเหนือสุดจนถึงลงมาทะเลของพม่าเลยครับ
ค่ะ
รอยเลื่อนสกายตามประวัติ100 ปีที่ผ่านมาแบบนี้เขาเคยเกิดครับ เกิดบ่อยด้วยครับแต่เขาไม่ค่อยเกิดแบบ3 4 3 4 1 2 3 4เขาไม่เกิดครับ เขาจะเกิดเวลาเกิดก็เกิด6เกิด7แบบนี้ครับ จริงผลการวิจัยนะครับบริเวณมันดาเลย์จนถึงมิจินาเนี่ยพื้นที่ตรงนี้อ่อนไหวมากๆที่จะเกิดแผ่นดินไหวขนาด7ขึ้นไป ผมประเมินไว้จากงานวิจัยนะครับแล้วก็เกิดแล้ว 7.7 ครับผม
တော့ ကိုရီးယား ဆိုင်ထဲ မှာ
ค่ะ
ဒီထဲမှာ
งานวิจัยได้มีการระบุถึงความรุนแรงในเรื่องของ after shock ไหมคะอาจารย์ที่อาจารย์ได้มีการประเมินไว้อะค่ะ
ထွက်ပြေး နေတာကို ခြေ ကိုတော်တော် နေ မရဘူး လုံးဝ အက် ကွဲ
ว่าเกิดต่อเนื่องแค่ไหนระดับเท่าไหนความรุนแรงเป็นยังไงคะอาจารย์
မ လီထဲမှာ တော့ဘယ်လိုနေလဲမ သိဘူး
ครับ
ငါ တို့ ဆိုင် ကတော့
after shock เนี่ยนิสิตปริญญาโทผมได้ศึกษาไว้นะ
တော်တော်